คือมึง คือหลานกูอะเลิกงาน ห้าทุ่ม ตอนนี้กูก็แดกเหล้ามันหมดแล้ว นี่ กูเมา แต่นี้ก็คือ คือหลานกูเข้ากะบ่ายใช่ไหม แล้วทีเนี้ย กูอะ ไปสั่งกับข้าว จะเข้าเป็นกูไหม เธอจะเดือดร้อนสิ เข้าไหมวะ นี่ เออให้พวกมึงดูก็ได้ อืม ไป ยี่ห้อยี่ห้อดัง มาแล้วพ่อ เนี่ยแล้วกูบอกเลยว่า กูน่ะ ไปสั่งต้มยำทะเล เชื่อกูไหม ว่ากูได้อะไร วิญญาณ วิญญาณกุ้ง วิญญาณหมึก แต่ก็สมราคาเขาไหมหกสิบบาท คือกูได้แต่เห็ดอะกูพูดจริงๆ ส่วนนี้ พัดอันนี้กูไม่ได้จัดนะคือมันอยู่เองแล้ว กูไม่ได้จัดนะ นี่แล้ว คือตอนนี้กูหิวข้าวกูรอรอรอหลานกูไม่ไหว แต่กูก็ซื้อไอ้พวกซีฟงซีฟู้ดมาไว้แล้วแหละ รอมันเลิกงานห้าทุ่ม เที่ยงคืนมั้งจะได้กิน อ๋อเธอ กูมองแล้ว กูก็หิวเป็นไหม กูก็คนนะเว้ยแย่ ไอ้เครื่องปรุงกูไม่กล้าใส่ ฉันว่าฉันทำ อันนี้ไม่เป็นก็ได้อยู่นะ แต่ต้มยำอ่ะมันได้วิญญาณอ่ะเธอ มันก็คงคุ้มกับหกสิบบาทเขาเลยเนาะ หกสิบบาทเขา ที่หลัง กูต้องซื้อ หมูหมึกกุ้งไปให้เขาปะ แต่รสชาติเขาอร่อยนะ น้ำซุปเขาอร่อยมาก แต่คำถามสุดท้ายก็คือ ถ้าหลานกูกลับมาตอนเที่ยงคืนเนี่ย กูจะแดกได้ไหมกับส้มตำมั่ว ทะลุปูโป่ง มีทั้งสบายนาง มีทั้งหมึก มีทั้งอะไรวะ กุ้ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ไล่ก่อน พอไปซื้อเองกับมือ มีสบายนาง มีกุ้ง มีหมึก เขาเรียกอะไร อะไรหมึกอะหมึกอะไรของหมึกไม่รู้ เออ แล้วก็มีกระปูด้วยปูม้า อยากกินมากก็แต่ตอนนี้ฉันหิวก่อน ปูม้าแล้วก็อะไรวะ ซื้อมาห้าอย่าง พระบาทไก่ ซื้อมาห้าอย่าง แต่ว่าหลานฉันเลิกงานห้าทุ่มกว่าจะถึงบ้านเธอ กว่าจะได้กินอีก แต่ก็มาล้างมาอะไรให้นางไว้แล้ว ใส่ตู้เย็นแล้ว เดี๋ยวจะลงรูปสวยๆให้ดูนะจ๊ะ